วันนี้ก็วันเกิดบอเบิ้ลนะคะแต่เดี๋ยวออฟก็จะไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านเลยคืออยากจะบอกว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันเกิดบอเบิ้ลแล้วถึงก็เพิ่งรู้เพิ่งรู้ก็เลยเตรียมเค้กไม่ทันเซเว่นช่วยได้นะคะใครที่อยากจะอวยพรวันเกิดอ่าเพื่อนหรือวันเกิดใครก็ตามทำไปดีเลยค่ะ แล้วก็แวะซื้อถ้วยด้วยค่ะนอกจากแวะซื้อเค้กแล้วก็แวะซื้อถ้วยปีนี้พี่เบิ้ลอ่าน่าจะประมาณอายุประมาณยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้าเราก็เลยเอาเค้กห้าอันละกันแล้วก็เตียนห้าเล่มละกันนะคะ กี่ปีไม่รู้แต่ว่าเราเอาปักตามจำนวนละกันเนาะเออพอตั้งเกิดปักตามอายุนี่ก็คือน่าจะหล่นถ้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์พี่บอเบิ้ลกันค่ะ บอเบิ้ลสามร้อย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
วันนี้วันเกิดพี่บอเบิ้ลนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นพิธีกรจำเป็นสำหรับวันนี้ที่ไม่ทราบว่าเกิดกี่อันนะคะเกิดกี่คนนะคะเนี่ย จังหูเม็ดวันเกิดเขายิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยวันนี้ก็คุณแม่อวยพรอ่ะ คุณแม่หลับแล้ว
หลับแล้ว
ลูกสะใภ้อวยพรแทนแล้วกันนะคะ นำโดยลูกสะใภ้ใหญ่ค่ะ เชิญค่ะเอฟ
ค่ะจาก
ซี
บอเบิ้ลสามร้อย
ครับ
จ้า
โอ้
อวยพรอย่าพูดอวยพร
ก้อนพี่บอก พี่ช่วยมีงานเยอะๆนะคะ
อ่าแน่นอนเลยเรียบร้อยกัน
ไม่เจ็บไม่จนนะคะ
อธิษฐานกับพี่บออธิษฐาน มันย้อนแสง เออ
เอาเลย
Happy birthday to you อ่าพรต่อไปค่ะ กินเค้กกับลูกตัวนี้อวยพรอวยพรวันเกิดอวยพร เค้กสวยทุกอันเลยเดี๋ยวรอดูของพี่น้อง
ค่ะ ขอให้พอเบิ้ลมีงานมากๆนะคะ แล้วก็ค่อยร่ำร่ำรวยๆนุ้ยได้รวยกันนะคะขอให้เพลงนุ้ยกันดังๆนะคะค่ะครับ
เปิดรถเปิดรถ
ไม่ดับ ไม่ดับ น้ำก็พิจารณา
อันนี้ขอให้เพลงทุกเพลงดังทุกเพลงนะคะ แล้วก็มีงานเข้าเยอะๆ มียอดคนติดตามเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกวันทุกวันนะคะ Happy birthday
ขอบคุณครับ
กินดาวตั้งเยอะ
To you. Happy birthday to you.
คืน
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
ซื้อจานยี่สิบบาทขายทุกอย่าง
ไอ้ยาน่ารัก
Happy birthday to you
อ่าน่ารักก็เหมือนเลยนี่น่ารักก็เหมือนเลยนี่
ขอให้น้องมีความสุขมากๆคิดว่าสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ ให้ร่ำให้รวย ให้สุขภาพแข็งแรง ให้บุญกุศลที่น้องทำและแม่ทำให้ส่งผลให้น้องปังๆยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ให้เป็นเทรักของ เอฟ ซี ตลอดไปเลย ให้ YouTube ได้เยอะๆด้วยๆเฮงปังๆนะคะ แล้วก็เป็นโคควันกับฉันตลอดไปนะคะ โคจินโคจิน
รถอีก
Happy birthday to you
เดินเดินไปเป่าเอง
ทำเหมือนวันเกิดเองเลย เป่าค่ะที่รักเป่ากะ
อ่า
เค้กสวยเปล่าเพื่อน
ขอบคุณเจ๊อ๊อฟด้วยนะครับ
กะ กะ อ่ากะ เราไม่ต้องกินแล้วกันน้องไอ้เต็มให้แล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เจ๊อ๊อฟด้วย
Happy, happy
เจ๊ด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
มาก thank you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy
อันนี้คือเค้กวันเกิดน้องเบิ้ลไม่ใช่งานแต่งนะคะเรา ตัดเลยลูกตัดเลยกัน
<laughs>
ตัดเค้กวันเกิดให้พี่น้องพี่ยาก่อน
happy birthday, happy birthday to you.
ตา
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ฮะแม่ไม่อยากขึ้นไม่อยากไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะฮะแกแกไม่ได้ขึ้นด้วยแกกลัวไม่ช่วยอย่างเดียว อวยพรให้ลูกเบิ้ล
มาเหมือนโจร
ไปพูดกับลูก
เอาดิ
อ่าแม่อวยพรอวยพรลูกบ่าว
กาไว้พอได้ อ่านข้าวมามาไอ้ที่กา ดังๆไอ้แม่ไม่จะว่าเป็นไง
สาธุคุณแม่คะ
แต่ที่เงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ เพราะนั้นแหละ
กินได้ได้สำเร็จ
อ่าหนูเคลื่อนเคลื่อนเล่นเค้กแล้วค่ะเคลื่อนเล่น
ตัดไม่เป็น
ขอบคุณ
กาตัดได้
พี่อ๊อฟเอาจะตัดดิพี่อ๊อฟ
แม่มากนะแม่ น่ารักมากที่น้องเบิ้ลจิตใจดีแบบนี้ก็พอมีแม่ที่คอยน่ารักนะคะ
อ่าพี่อ๊อฟจะตัดอ่า
คอย
ผมจะประคองนะ
ดูแล
เดี๋ยว
เออทุดยอดเลยค่ะนุยพิธีกรไหมวันเนี้ย
ใช่ใช่ต้อง
ค่ะ
ดำเนิน
พิธีกรก็แรกแกงเด้อ
ไอ้นี่เต็มที่เลย
โอ้น่าว่าต้องเอาชนแควกเนาะวันเนี้ย
เออ
พี่ มันช็อกโกแลตมันเป็นเค้ก
มันมาเลยได้มา
มันเป็นเค้ก
ไอ้ติ้ม จำเพื่อ
เอาก้อนเอิญตะเอาก้อนเอิญมาตัดตะ
มาจกมาจก มากมากมาก
มันตัดไม่ได้ แม่หวยพอแล้วถ่ายรูปพี่แค่ถ่ายรูปก่อนพี่ถ่ายรูปก่อน
อะไรให้ดังเร่งๆอะไร
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
วันนี้วันเกิดพี่เบิ้ลนะคะ พวกเราก็มาอวยพรวันเกิดพี่เบิ้ลกันขอให้พี่เบิ้ลมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็พี่เบิ้ลและครอบครัวมีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆปังๆงานเยอะๆกันทั้งทั้งวงเลยนะคะ โอเค เย้
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
โอเค
เค้กอย่างอ้วกเด้อกินเค้กก่อนกะ